สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็อีกเช่นกันเด้อครับผม เมืองเนี้ยน้ำท่วมนาคือเก่าล่ะครับ จักสิได้กินบ่สิมายามด่างมึงเด้อครับเนี่ย ปกติมีสุหม่องเนาะเนี่ยเต็มหนึ่งอยู่ พายุเข้าฝนก็ตกแห้งน้ำก็ท่วมเข้า ครับผม กำลังลงเมืองจักสิได้บ่ดอกน้ำมันท่วมเนาะ สรุปได้แต่น้ำเนาะครับ น้ำท่วมนาเพิ่นเลยเนี่ยโอ้ตะเลยตนชาวนาเนาะครับเนี่ย ข้าวของกระสามื้อวานมื้อก่อนนี่เพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกน้ำมาเอาไปแล้ว เปื่อยเบิด พวกนี้ก็สิรอดอยู่ดอกเนาะ ผมได้ละครับปลาหยังปลาหมอ ปลาเข็งครับนั่นได้ละตัวนึง พอได้ป่น นี่ครับตัวหนึ่งครับเป็นปลาหมอ ตัวนี้ป่นง่าย นี่ก็ได้ปลาเข็งอีกละครับ ครับปลาหอยครับหอยเชอรี่ ครับผมปลาขาวครับพอได้กินพอได้แง่ง
ดังก็
นี่ครับปลาเข็งน้อยครับผม
ที่มันกลางนี่ ดังนี่
กลางอีกอยู่บ่
กลางก็กลางถึง
งั้นก็ทิมไว้นี่ก็ได้ตัวนี้น้อยหลายอยู่ ครับพิตาปลาเข็งน้อย นะครับปลา โอ้หลุดมือจ้อย วิธีเกษตรกรตัวน้อยบันไดก็ต้องกินหลังเนี่ยตัวหนึ่ง นี่สองตัวครับ ตัวหนึ่งเห็นแต่หัวนะ นั่นตัวหนึ่งนี่ ไปแล้วเสย
รู้ด้วยใจ
แล้วนี่ข้างล่างข้างล่างเห็นติดอยู่
ของเจ็บ
กินคือเก่าล่ะปลาทั้งนี้ยึดนี่หายากเนาะ ดึงขึ้นมึง เห็นบ่นั่นดี ปลาขาว เอาไปหมกแซ่บครับปลาขาวเนี่ย หนึ่งครับ ผู้เฒ่ามักปลาน้อยครับผม รอบเดียวมื้อแลงสิมายามใหม่เพิ่นว่า กำลังหาหม่องยกครับ หม่องง่ายหนึ่ง งูสา พุ่นน่ะ ลอยน้ำไปละพุ่น หมู่เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่ <laughs> มันหาทางขึ้นอยู่ นี่ครับผม ล้นห้วยท่วมนาเบิดเลย ลองมาตึกสะดุ้งเบิ่งครับ น้ำหลายแบบนี้เพิ่นจักสิได้บ่ ก็อยากลองเบิ่งซื่อๆ กำลังจัดการอาวุธ ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้นะครับผม บ่หมานครับ ผู้ตึกสะดุ้ง ได้แต่ใส่ดาง ครับผม สวัสดีครับ นี่แหละครับ ปลาพอได้หมกครับผม
ปลาหม้อ